สวัสดีครับ นี่วันนี้มีไดโนเสาร์นะครับ มานอนเล่นกันอยู่บนใบไม้ใบใหญ่นะครับ นี่นะครับเจ้าตัวแรก ก็จะเป็นสไปโนซอรัสนะครับ ตัวที่สองนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นเจ้าไทรเซราทอปส์ แล้วก็นี่ตัวที่สาม ตัวนี้จะเป็นสเตโกซอรัสนะครับ นี่สเตโกซอรัสไม่ได้มาตัวเดียวนะครับ จะมาพร้อมกับนี่ซากฟอสซิล ของเจ้าสเตโกซอรัส แล้วก็ ตัวต่อมานะครับ เจ้าตัวนี้บราคิโอซอรัส นี่สีเขียว ตัวนี้ก็ไม่ได้มาตัวเดียวนะครับ มาพร้อมกับบราคิโอซอรัสสีดำๆนะครับ แล้วก็เจ้าไดโนเสาร์มีงอน นี่เจ้าตัวสีเขียวๆมาเลย นี่เหลือสองตัวนะครับ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือสไปโนซอรัสอีกตัวหนึ่ง นี่เขามาเป็นแก๊งๆกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนี่ก็จะเป็นเจ้าไทแรนโนซอรัสนั่นเอง นี่ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวขอวางเรียงไว้อีกแป๊บหนึ่ง นี่เยอะ ชอบใบไม้เขียวๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ